วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง Eos Energy ครับ เป็นบริษัทที่มีรายงานผลประกอบการออกมา โอ้โห ต้องบอกว่ามันส่งสัญญาณที่ตีกันเองแบบสุดๆ เลย ในไตรมาสที่ สาม ของปี สองพันยี่สิบห้า Eos Energy ประกาศรายได้แบบพุ่งสูงสุดเท่าที่เคยมีมาเลยนะครับ แต่ปฏิกิริยาของตลาดกลับเป็นลบซะงั้น มันเกิดอะไรขึ้น เรามาเจาะลึกความขัดแย้งนี้ไปพร้อม ๆ กันครับ คือถ้าดูเผินๆเนี่ยมันดีมากๆเลยนะครับ รายได้โตขึ้นทั้ง สามพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อน มันแสดงให้เห็นเลยว่ากำลังการผลิตเนี่ยเพิ่มขึ้นแบบมหาศาลจริง ๆ แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ คือมันพลาดเป้าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ไว้ไปเกือบ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เลยนะ ซึ่งตรงนี้แหละที่ทำให้ทุกคนเริ่มกังวลกันทันที แล้วพอมาเจอตัวเลขนี้เข้าไปอีก ติดลบ หกร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านดอลลาร์ โอ้โห เห็นตัวเลขนี้ครั้งแรกใครๆ ก็ต้องคิดว่านี่มันหายนะชัดๆ เลยใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องราวจริง ๆ ของตัวเลขนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราเห็นครับ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ การขาดทุนก้อนใหญ่นี้เนี่ยมันไม่ใช่เงินสดที่ไหลออกจากบริษัทจริง ๆ นะครับ มันเป็นสิ่งที่เรียกว่า non cash charge หรือค่าใช้จ่ายที่ไม่ใช่เงินสด พูดง่ายๆ คือเป็นแค่การลงบัญชี ซึ่งในกรณีของ Eos เนี่ยมันดันเกิดจากเรื่องดีซะอีก คือพอหุ้นของบริษัททำผลงานได้ดีมากๆ มูลค่าของเครื่องมือทางการเงินบางอย่างมันก็สูงขึ้นตามไปด้วย แล้วตามกฎบัญชีเนี่ยกลายเป็นว่าต้องบันทึกเป็นขาดทุนซะงั้น มันเลยค่อนข้างจะสวนทางกับความรู้สึกนิดนึง ดังนั้นเรื่องจริงเนี่ยมันอยู่ในตัวเลขการดำเนินงานต่างหาก ซึ่งตรงนี้แหละที่ทำให้ Eos Energy มีเรื่องเล่าอยู่ สอง ขั้วเลย โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มจากฝั่งที่มองในแง่ดีกันก่อน หรือที่เขาเรียกกันว่า bull case ที่มองว่านี่คือความฝันที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ เลยทีเดียว มาดูกันว่าทำไมบางคนถึงเห็นโอกาสมหาศาลรออยู่ข้างหน้าครับ คือ Eos เนี่ยเขากำลังดีลใหญ่ ๆ ได้ต่อเนื่องเลยนะ อย่างดีลกับ Frontier Power เนี่ยเป็นการเปลี่ยนคำสั่งซื้อจากข้อตกลงกรอบความร่วมมือขนาดมหึมา ห้า กิกะวัตต์ชั่วโมง ให้กลายเป็นรายได้จริง ๆ ได้สำเร็จเป็นครั้งแรกเลย แล้วก็ยังมีดีลใหม่กับ เอ็ม เอ็น เอท Energy อีก เจ็ดร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์ชั่วโมง ซึ่งเจ้านี้เป็นผู้ให้บริการพลังงานหมุนเวียนระดับท็อปของอเมริกาเลยนะครับ แถมยังมีความร่วมมือกับ Talent Energy เพื่อจ่ายไฟให้ศูนย์ข้อมูล เอ ไอ โดยเฉพาะอีกด้วย มีคนกล่าวไว้อย่างน่าสนใจว่า Eos กำลังปรับเปลี่ยนกรอบเทคโนโลยีของตนเองอย่างชาญฉลาดในฐานะผู้เปิดใช้งานที่สำคัญต่อการปฏิวัติ เอ ไอ คือคำพูดนี้มันสะท้อนกลยุทธ์ของเขาได้ชัดเจนมากเลยครับ คือตอนนี้ เอ ไอ มันต้องการพลังงานแบบมหาศาลใช่ไหมครับ แล้วพลังงานพวกนี้ก็ต้องการระบบกักเก็บที่จ่ายไฟได้นานๆ ซึ่งนี่แหละครับคือสิ่งที่เทคโนโลยีของ Eos ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์นี้โดยเฉพาะเลย และข้อได้เปรียบที่สำคัญสุดๆ เลยเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีอย่างเดียวนะครับ แต่เป็นเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ด้วย คือนโยบายของอเมริกาอย่าง Inflation Reduction Act หรือ ไอ อาร์ เอ เนี่ยมันเอื้อประโยชน์ให้กับการผลิตในประเทศแบบสุดๆ เลย มันเลยเหมือนกับว่า Eos มีป้อมปราการที่แข็งแกร่งคอยปกป้องอยู่ ในขณะที่คู่แข่งที่ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนส่วนใหญ่เนี่ยยังต้องพึ่งพา supply chain จากต่างประเทศ ซึ่งมันมีความเสี่ยงสูงกว่าเยอะเลยครับ เอาล่ะ ทีนี้เรามาพลิกเหรียญดูอีกด้านกันบ้างครับ ด้านที่เรียกว่า the bear case หรือก็คือมุมมองที่เป็นลบ ซึ่งเป็นเรื่องของตัวเลขโหดๆที่บอกเล่าความจริงอีกด้านหนึ่งของบริษัท สิ่งที่น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับสไลด์นี้คือความเรียบง่ายของมันครับ ตัวเลขนี้แหละครับ สองจุดหนึ่งหนึ่ง ดอลลาร์ นี่คือใจกลางของปัญหาทั้งหมดที่ EOS กำลังเจออยู่ตอนนี้เลย มันหมายความว่าทุกๆ หนึ่ง ดอลลาร์ที่ EOS ขายของได้อะบริษัทต้องใช้เงินถึง สองจุดหนึ่งหนึ่ง ดอลลาร์ในการผลิตของชิ้นนั้นขึ้นมา หรือพูดง่ายๆ คือยิ่งขายยิ่งขาดทุนครับ สภาพแบบนี้เรียกว่าอัตรากำไรขั้นต้นติดลบ ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ยั่งยืนเลย บริษัทกำลังเสียเงินกับแบตเตอรี่ทุกก้อนที่ขายออกไป แล้วเพื่อที่จะไปให้ถึงเป้าหมายรายได้ทั้งปีที่ตั้งไว้ EOS เจอกับโจทย์ที่หินมาก ๆ เลยครับ คือตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยทำรายได้ไปแล้ว ห้าสิบหกจุดสอง ล้าน แต่เป้าขั้นต่ำของทั้งปีคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน นั่นหมายความว่าแค่ในไตรมาส สี่ ไตรมาสเดียว ต้องทำรายได้ให้ได้อีก เก้าสิบสามจุดแปด ล้าน คิดดูสิครับว่ามันต้องโตขึ้นจากไตรมาส สาม ที่ว่าทำสถิติสูงสุดไปแล้วเนี่ยถึง สามร้อยเจ็ดเปอร์เซ็นต์นี่มันเป็นความท้าทายที่แบบเดิมพันสูงมากจริง ๆ ชี้เป็นชี้ตายกันเลยทีเดียว สถานการณ์เงินสดของบริษัทก็ยิ่งตอกย้ำความเร่งด่วนเข้าไปอีกครับ คือตอนนี้มีเงินสดอยู่ประมาณ ร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ แต่ในไตรมาส สาม ที่ผ่านมาเนี่ยใช้เงินไป ห้าสิบสาม ล้าน ถ้าใช้เงินในอัตรานี้ต่อไปเรื่อยๆ เงินสดที่มีอยู่จะใช้ได้อีกแค่ประมาณ สาม ไตรมาสกว่าๆเท่านั้นเอง แล้วนี่ยังไม่นับว่าการเร่งการผลิตแบบมโหฬารในไตรมาส สี่เนี่ย มันน่าจะทำให้เผาเงินเร็วกว่าเดิมอีกนะครับ แล้วคำถามคือทำไมล่ะครับทำไมลูกค้าถึงยังเลือก EOS ทั้งๆที่รู้ว่ามีความเสี่ยงทางการเงินขนาดนี้ คำตอบมันอยู่ที่เทคโนโลยีหลักของเขาเลยครับ คือความแตกต่างระหว่างแบตเตอรี่สังกะสีของ EOS กับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่เป็นมาตรฐานอุตสาหกรรมในปัจจุบัน ถ้าดูจากตารางเปรียบเทียบจะเห็นภาพชัดเลยครับ EOS เนี่ยชนะขาดในเรื่องความปลอดภัยเลย เพราะมันไม่ติดไฟ แล้วก็เหมาะกับการใช้งานที่ต้องจ่ายไฟนานๆ หลายชั่วโมง แถมยังมีsupply chain ที่มั่นคงอยู่ในอเมริกาด้วย แต่มันมีจุดอ่อนสำคัญอยู่จุดหนึ่งครับ ดูที่แถวสุดท้ายสิครับ เรื่องประสิทธิภาพ นี่เลยครับปัญหาใหญ่ ปัญหา สิบห้าเปอร์เซ็นต์คือแบตเตอรี่ของ EOS เนี่ยมันจะสูญเสียพลังงานไปกับความร้อนมากกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในทุกๆ รอบการชาร์จและคายประจุ ซึ่งพอคิดเป็นต้นทุนการดำเนินงานตลอดอายุของโครงการแล้วเนี่ย มันเป็นตัวเลขที่เยอะมากนะครับ ช่องว่างตรงนี้แหละครับ ที่เป็นอุปสรรคทั้งทางเทคนิค และเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดของบริษัทเลย คือธุรกิจทั้งหมดของเขาเนี่ยขึ้นอยู่กับว่า ข้อดีเรื่องต้นทุนและความปลอดภัย มันจะมาชดเชยการสูญเสียพลังงานตรงนี้ได้หรือเปล่า โดยเฉพาะในโปรเจกต์ที่ต้องการการจ่ายไฟนานๆ ที่ลิเธียมไอออนทำได้ไม่ดีนัก เรื่องราวทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยกำลังจะมาบรรจบกันในสถานการณ์สุดท้ายที่เดิมพันสูงมากๆครับ EOS กำลังอยู่ในการแข่งขันกับเวลา หรือพูดให้ถูกก็คือ แข่งขันกับงบดุลของตัวเอง ทางออกที่เขาเดิมพันทุกอย่างไว้ก็คือโปรเจกต์ Amaze ครับ มันเป็นโครงการที่จะนำระบบอัตโนมัติเข้ามาใช้แบบเต็มรูปแบบ โดยมีเป้าหมายเพื่อลดต้นทุนการผลิตลงให้ได้แบบหุบหาบ และที่สำคัญที่สุดคือ เพื่อให้บริษัทมีกำไรขั้นต้นเป็นบวกให้ได้ในที่สุด ถ้าโปรเจกต์นี้ทำสำเร็จ ปัญหา สองจุดหนึ่งหนึ่ง ดอลลาร์ที่เราคุยกันตอนแรกก็จะถูกแก้ไขได้ แต่มันต้องเกิดขึ้นให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไทม์ไลน์นี้สรุปภาพการแข่งขันที่พวกเขาเผชิญอยู่ได้ดีที่สุดเลยครับ ไตรมาส สาม ที่ผ่านมาคือจุดเริ่มต้น เป็นรายงานที่ขัดแย้งกันเองจนทำให้บริษัทมาอยู่บนทางแยก ตอนนี้ในไตรมาส สี่ คือการทดสอบครั้งใหญ่ที่ต้องเร่งการผลิตให้ได้ สาม เท่าเพื่อพิสูจน์ตัวเอง และเส้นตายที่รออยู่ข้างหน้าก็คือช่วงกลางปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นวันที่คาดว่าเงินสดจะหมด ถ้ายังหาเงินเพิ่มหรือทำกำไรไม่ได้ คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือคำมั่นสัญญาที่ว่าจะมาเป็นพลังขับเคลื่อนให้กับอนาคตของ เอ ไอ เนี่ย มันจะกลายเป็นจริงได้ทันเวลาก่อนที่สถานการณ์ทางการเงินของบริษัทจะถึงทางตันหรือเปล่า คือจะให้สรุปสั้นๆเลยนะครับ Eos ก็คือการเดิมพันครั้งใหญ่ที่ความเสี่ยงสูงมาก แต่ผลตอบแทนก็อาจจะสูงมากเช่นกัน โดยทั้งหมดขึ้นอยู่กับการดำเนินงานด้านการผลิตล้วนๆเลย ประเด็นสำคัญที่ต้องจับตาดูก็คือ ถึงแม้ว่าเรื่องราวเกี่ยวกับ เอ ไอ มันจะดูน่าตื่นเต้นและทรงพลังแค่ไหน แต่ความอยู่รอดของบริษัทนี้จริง ๆ แล้ว มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นในโรงงานของพวกเขา ในอีก หก เดือนข้างหน้านี้เท่านั้นเลยครับ